สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อปู่สมนะครับผมครับงวดก่อนตอนแอดมินมาขอเลขปู่ก็คือได้ถ่ายเลขคุณพ่อไปด้วย
ครับสวัสดีครับ ครับ
คุณพ่อให้มา3663อยู่ใช่ไหมพ่อ
ครับ
36หรือ63นะพ่อที่ให้
ไป36ครับ
36 มันออก63นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ แล้วก็39 <laughs> ให้ไปแบบนั้นครับ
36กับ 39
แล้วก็632
632
ครับ
ครับครับผมเขาว่า2กับ5ตัวเดียวกันนะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าเป็น2เป็น5ก็จะได้3ตัวโต๊ดเหมือนกันกับของปู่เลย
อืม ครับเนาะ
นะครับ ก็มันนั้นเป็นไลฟ์สดนะเนาะพ่อเนาะก็คือได้ไลฟ์สดเลขปู่ไปแล้วก็ขอเลขพ่อไปด้วยฝันว่าไงนะพ่อเลขตัวนี้36
ครับ 36นั้นฝันอะไรเนาะผมลืมไปแล้วอ่ะ
เกี่ยวกับรถ
อ๋อเกี่ยวเออใช่ขับรถคันนี้ที่ว่าขับไปขับมาครับมีคนขึ้นด้วยคนแก่
ครับ
อย่างนี้นะครับอืมใช่ เพราะว่ามีคนแก่เขาขึ้นด้วยว่าขับไปขับมา ขับตั้งแต่หัวค่ำยันสว่างอ่ะอย่างนี้นะยันเช้าอ่ะ
ครับ
ก็ขับไปขับมาอยู่อย่างนั้นแหละครับอย่างนี้ครับ ก็เลยผมก็เลย เออรถคันนี้มันก็ทะเบียนรถมันก็4236อยู่แล้วอย่างนี้นะครับ ก็เลยผมก็ เอา36อย่างนี้
ครับ
พอเลขมันออกก็63
ครับผม
เนาะมันก็ ถ้าเขาซื้อจะกลับด้วยอะไรด้วยมันก็น่าจะไม่พลาดหรอกอย่างนี้นะครับ
ครับ3663มันก็ตัวเดียวกันเหรอเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อืมครับ
ก็ได้สองตัว
ครับเห็นแม่ลานบอกว่าถูกกับคุณพ่อด้วย20 บาท
ครับ
ถูกตัวทะเบียนรถพ่อนี่ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ครับผม3663เนี่ยเนาะ
ครับ
แต่เดิมที่นี่เวลาคุณพ่อฝันเห็นทะเบียนรถคันนี้ที่ไรนี่มันมักจะออกตลอดเลยใช่ไหมพ่อ
จะถ้าไม่สองก็สามอย่างนี้นะครับถ้าไม่สองตัวก็สามตัวอย่างนี้ครับ
ครับ
ก็ส่วนมากก็บางทีก็ ภายในสี่ตัวนี่คือว่าให้สลับเอา ให้สลับเอาแบบตัวไหนตัวไหนมาเข้ากันอย่างนี้นะครับ
ครับ
ก็อยู่ที่ในคำฝันเนาะเพราะว่าบางทีเรา เขาพาไปทางแบบไหนอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ
ครับ มีช่วงหนึ่งใช่ไหมพ่อที่ว่าฝันเกี่ยวกับรถใน3 งวดติดมันออกกับรถ3 งวดซ้อนเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับออกสามงวดซ้อน ครับสองตัวด้วยสามตัวสามตัวน่าจะสามงวดอะครับ
อืม โอ้ครับครับผม3
ครับ
ตัวบน2 ตัวล่างก็มี
ครับ นี่ออกมาแบบนี้
อืม ครับครับผม
คือรถคันนี้ก็ให้โชคให้ลาภดีอยู่ครับอย่างนี้
ครับ คำคูณดีจริงๆเลยนะพ่อเนาะ
ครับคำคูณครับ
ถูกจนนับไม่ถ้วนเลยรถคันนี้
ก็เวลาขับไปไหนมาไหนก็เขาก็ไม่เคยงอแงเห็นแต่ว่าเก่าๆอย่างนี้ก็ เขาก็ยังพาไปได้ ทางไปทางกลับก็ปลอดภัยทั้งทุกคน
ครับ
ที่ไปครับ
ครับ
แต่เราก็ ขับไม่ประมาทด้วยเราก็ขับช้าด้วยอย่างนี้นะครับ
ครับ
เราไม่เคยได้ขับเร็วเลย
ครับ
อย่างนี้ครับขับแค่
อืม
อย่างเร็วก็80 60แค่นั้นเอง
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็ดีอยู่
ครับครับผมรถคันนี้ก็อายุก็หลายน่าจะหลายปีแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับแค่นั้น คันนี้อยู่กับผมมา20 กว่าปีแล้วครับ
โอ้
20 กว่าปีผมซื้อมือสองเขาเนาะ
ครับ
ครับ20 กว่าปีแล้ว
ครับครับผม
ก็ยังไม่งอแงอะไรคืองอแงก็คือยางเท่านั้นเองเปลี่ยนยาง
อืมเป็นเรื่องปกตินะพ่อเนาะ ครับครับผมแล้วขอถามหน่อยได้ไหมพ่อ
ครับ ครับ
ช่วงที่ว่าถูก3-4งวดติดช่วงนั้นเนี่ยเขาถูกกันไหมเขา FC เขาถูกกันบ้างไหมพ่อ
เขาถูกกันหลายเจ้าอยู่ครับ
โอ้
เขาถูกกันเยอะอยู่
ครับ
ตอนนั้นเขาถูกกัน ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าบางทีเขาก็โทรมาบอกมั่งไม่บอกมั่งอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม
เราก็ไม่แน่ใจครับ
ครับ
นะครับเนาะว่าเขาจะถูกมากถูกน้อยแค่ไหนแต่ผมคิดว่าเขาถูกเยอะเนี่ยแน่นอนแหละ
เพราะว่ามันเป็น3 ตัวบน2ตัวล่าง
งวดนะ ครับ ถ้าเขาได้ดูคลิปก็น่าจะได้เยอะอยู่อย่างนี้นะครับ
อืม ครับครับผม อืมแล้วทีนี้งวดนี้ฝันเกี่ยวกับรถอีกไหมพ่อ
อ๋องวดนี้ฝันเห็นกับต้นกล้วย
ครับ
ต้นกล้วยมันมี ก็ผมเดินไปดูแล้วแต่ว่ามีปลีสองปลีต้นหนึ่งมันมีหัวปลีสองปลี
ครับ
เหาะเขาเหาะจากตรงนั้นมาที่บ้าน ครับ
ครับต้นกล้วยเหาะ
ครับ
โอ้
ปลีหัวปลีเหาะมา
หัวปีเหาะมา
จ้าเหาะมาทั้งสองเลยแต่ตีภาษาเขมรก็บอกว่าเหาะก็เฮอน่ะ
โอ
เหาะ
้
นะครับเหาะก็นี่คือภาษาเขมรเนาะ
ครับ
เหาะนะเขาเหาะมาที่บ้านครับ
ครับ
เหาะมาทั้งสองหัวเลยสองปลีเลยอ่ะ ครับ
ปีก็8หรือเปล่าพ่อ
แต่ผมตีภาษาเขมร
ตีเป็นภาษาเขมร
เหาะเหาะเหาะก็ผมตีเป็นเลขห้า
โอ้
ครับ
ครับ
เหาะตีเป็นเลขห้า
ครับ
แล้วก็สองผมตีเป็นเลขสองอย่างนี้ครับ
โอ้ครับครับผม
เข้ามาที่บ้านครับ ในที่อยู่หน้าบังเกอร์นี่เอง
ครับผม
ครับ ก็เดินไปดูตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่ครับ
82เลยใช่ไหมพ่อ
ก็ผมว่าจะเอา ไอ้ เข้ามาสองเนาะ มาสอง ผมก็จะตีเป็นเลขสอง
ครับ
225
โอ้
ครับ
225
ครับ แล้วก็522ก็ได้ครับ
ครับผม
แล้วก็บ้านเลขที่ก็85ครับเขาเหาะมาที่บ้าน
โอ้ครับ
แค่นี้ครับ นี่ที่คือต้นกล้วยเขาเหาะมาของหัวปลีครับ
ครับ
อยู่หน้าบังเกอร์ หรือว่าผมนั่งดูแล้ว มันเอามา เก็บมาคิดฝันหรือเปล่าอะไรประมาณผมก็ไม่น่าจะใช่นะครับ
ครับผม
เพราะผมเห็นหลายวันแล้วแต่ว่าผมก็ ไม่ได้อะไรก็แค่ได้แค่แต่มองมองมองเฉยๆก็เลยมาฝันนี่แหละมาฝันเมื่อคืน
ครับ ครับ
ฝันเมื่อคืนว่าเขาเหาะจากนั่นมาเข้ามาที่บ้านเลย
ครับผม
เหาะเข้ามาครับ
ครับก็ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถใช่ไหมพ่องวดนี้
อ๋อไม่งวดนี้ไม่มีไม่เกี่ยวกับทะเบียนรถเลยครับ
ครับ
ยังไม่มีทะเบียนรถเลยอันนี้คือเราเหาะ เราฝันด้านนอกครับ
ครับครับผม
เห็นต้นกล้วยไอ้หัวปลีเหาะมา
ครับ
เข้าบ้านครับ
ครับครับผม
ว่าผมจะได้อะไรเนาะอย่างนี้
อืม
ตื่นเช้ามาผมก็คิดว่าผมก็เดินวนไปวนมาอยู่นั่นแหละ พอเดินไปเดินมาผมก็เลยเอาวัวไปผูกเลย
ครับ
เมื่อเช้า
อืมครับครับผมแต่ว่า สังเกตคุณพ่อถ้าฝันเกี่ยวกับอะไรมันมักจะออกตามมันนั้นตลอดนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้เกี่ยวกับบ้านเลขที่อาจจะเป็น85ตรงๆก็ได้
ครับอันนี้บ้านเลขที่85ครับ
ครับ
เขาเหาะเข้ามา พอเหาะนี่คือผมตีภาษาเขมรว่าเหาะ เหาะเฮอเนี่ยครับ เหาะเฮอ
ครับ
แล้วผมก็เลยตีเป็นเลข225
อืมครับครับผม
หรือ 522อย่างนี้
ครับ
บวกกับบ้านเลขที่85ครับ
ครับ
แค่นั้น
ครับ225522งี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ตามที่คุณพ่อตีส่วนใหญ่ <coughs> คนแถวนี้เขาจะตีเป็นภาษาเขมรหมดเลยป่ะพ่อ
ครับ ในหมู่บ้านนี่ตีภาษาเขมรกันหมดเลย
อ๋อครับครับผม
ครับแต่ผมเคยตีมาแบบนั้นเนาะตีภาษาเขมรแต่ภาษาไทยผมก็ไม่รู้จะตีว่ายังไงนะ ไอ้อะไร กล้วยบางคนก็ตีเป็น
ตีได้8 ปีปีก็8หอก็5อย่างเงี้ยพ่อ
8เนาะ จ้านั่นแหละ
อืม
85อะไรประมาณนี้ก็
ครับก็ตรงกับบ้านเลขที่พอดี
ครับตรงกับบ้านเลขที่ครับ
ครับ
อย่างนี้นะครับ
ก็คือคุณพ่อเนี่ยเคยตีเกี่ยวเป็นภาษาเขมรแล้วทีนี้มันแม่นก็เลยตีตั้งแต่ตรงนั้นมาเลยใช่ไหมพ่อ
จ้าผมตีมาแบบนี้ตลอดครับ
อืม ครับ FC ว่า285
ครับ
อืมเป็น285สาธุ
ครับ
ก็เป็นไปได้นะพ่อเรา 285ก็ได้
อาจจะเป็นไปได้ครับ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่า หัวปีลอยมา2เข้าบ้านเลขที่85ก็เป็น285
ครับ ครับ
ก็ตีได้หลายแบบเนาะ
อืม แล้วก็ลืมคิดไปเนาะ แต่ผมก็คิดแบบนั้นมาแล้วอะ เนาะ
ครับ
ครับจะว่า285ด้วยก็ได้ครับ
ครับ
อย่างนี้เพราะว่ามันเข้ากับบ้านเลขที่ เพราะหัวปลีสองหัว
ครับ
ครับ หัวปลีสองหัว มาแล้วอย่างนี้นะเหาะเข้าบ้านแล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยผมบอกจะได้อะไรเนาะ ตื่นเช้ามานะครับ
อืม
เนี่ย
ครับครับผม ไม่แน่เลขปู่เลขคุณพ่ออาจจะมา3ตัวตรงๆเหมือนงวดก่อนก็ได้นะพ่อเนาะ
ครับก็ภาวนาให้ได้แบบนั้นครับเนาะ
เลข ครับ
บางทีท่าน ผู้ที่รอโชครอลาภก็อาจจะไม่มากก็น้อย นะครับเนาะ
ครับ
ในสิ่งที่ท่านคิดไว้ก็บางทีอาจจะสมหวังก็ได้อะไรประมาณนี้
ครับ
นะครับเนาะ
ครับผมส่วนใหญ่ FC ที่เขาติดต่อมาส่วนใหญ่ก็ถูกกับปู่ใช่ไหมพ่อ
ครับถูกกระปู่พิราบปู่เจ้าสมิงพราย
เลขพ่อ6 ครับ
อย่างนี้ส่วนมาก
ครับ
แต่ส่วนมากของผมจะ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับมันไม่ได้เข้าตลอดเหมือน
ไม่ได้เข้าตลอดเหมือนของปู่
จ้าของปู่เขาเข้าตลอดอย่างนี้ครับของผมนานๆจะเข้ามาครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ยกเว้นแต่ว่าฝันได้แบบจังๆนั่นแหละถึงจะเข้าครับ
ครับ ให้ FC สังเกตเลยถ้าคุณพ่อฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถเมื่อไรเนี่ยเตรียมตัวเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
มาตลอดนะครับ FC
ครับ
ไปเดี๋ยวไว้เดี๋ยวค่อยมาย้ำความฝันคุณพ่อโค้งสุดท้ายอีก
ครับ
นะครับเผื่อคุณพ่อในฝันดีก็เดี๋ยวค่อยมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะพ่อเนาะ
ครับผมครับ
ก็เอาตามนี้ไปก่อน 225กับ85แล้วก็285 ใช่ไหมพ่อ
ครับ ครับครับ
นะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อปู่สมมากๆนะครับขอบคุณคร
ครับครั
บ
ค่ะ
ับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเป็นแนวทางความฝันของคุณพ่อนะคะ ยังไงก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเผื่อฝันดีเพิ่มเติมนะคะ
ยังไงก็เป็นแนวทางให้ปู่นะครับ
ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
บอกคลิปแล้ว แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ